Year 年年。
เย่เหนียนโทชิเน่ง เรียนภาษาจีนกับ แจ็คกี้ชาน แจ็คกี้ชานก็เล่นหนัง มาดูว่าเล่นหนังเรื่องไหนมั่ง Snake in the Eagle Shadow 1978 ปุ๊บ ปั๊บหนังแจ็คกี้ชาน ปั๊บ เยี่ยเหนียนโทชิเน่งก็คือปี
Month
มัน
月
เย่
月
สกิ
月。
มันเย่สกิกระจือก็คือเดือนนั่นเองอันนี้ก็เป็นหนัง ที่เฉินหลงเล่น 1978 Snake and Eagle Shadow Snake and Eagle Shadow ต่อไปคำศัพท์ต่อไป
Week
week
星期
星期
週
ชื่อ week 星期ชื่อก็คือสัปดาห์นั่นเองสัปดาห์ สัปดาห์ทีนี้ back กลับไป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 หนัง เรื่องต่อมาของเฉินหลงที่ ดังๆมีอะไร Drunken Master Drunken Master อันนี้ก็เป็นโปสเตอร์หนัง Drunken Master ชื่อภาษาจีนนี่ลอง search หารูปภาพดู ปั๊บ โอ้มี ล้านกว่า ต่อไปคำศัพท์ต่อไป
Day
day
日
日
日。
ฮิ day 日ฮิก็คือวันนั่นเอง day 日ฮิอันนี้ก็เป็นเฉินหลง เฉินหลง เฉินหลงเฉินหลงเฉินหลง เฉินหลงเฉินหลง